สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของยาคุมกำเนิดนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ สาม เหตุผลนะครับ ว่าทำไมยาคุมกำเนิดถึงรักษาสิวของเราได้นะครับ และทำไมรักษาสิวสาวๆเราได้นะครับ เอ่อ เริ่มแรกต้องบอกงี้ก่อนว่าสิวเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าสิวเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อนะครับ นั่นคือสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าสิวเนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแต่อย่างเดียว แต่เกิดจากการอักเสบด้วยนะครับ ส่วนสาเหตุของการอักเสบนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายสาเหตุ แต่ว่าสาเหตุหนึ่งนะครับที่สำคัญด้วยนะครับ คือเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกตินะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมยาคุมกำเนิด ถึงช่วยได้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ยาคุมกำเนิดเนี่ยนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยในหนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีฮอร์โมนใหญ่ๆอยู่สองชนิดนะครับ คือฮอร์โมนอีสโตรเจนนะครับ กับฮอร์โมนโปรเจสติน สองตัวนะฮะ อีกทีนะ ฮอร์โมนอีสโตรเจน กับฮอร์โมนโปรเจสตินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้เนี่ยเมื่อมารวมกันนะครับ เมื่อมารวมกันเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ สามอย่างใหญ่ๆนะ สามอย่างใหญ่ๆ อย่างแรกคือเรียกว่าทำให้ sex hormone binding globulin เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งศัพท์ยากๆคำเมื่อกี้เนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับ มีหน้าที่จับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนนะครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย ทำให้เกิดสิวนี่แหละ ฮอร์โมนตัว sex hormone binding globulin เนี่ยนะครับ จะไปจับกับตัวเนี้ย ทำให้ตัวนี้เนี่ยอยู่ในกระแสเลือดน้อยลงนะครับ ทำให้ไปออกฤทธิ์ได้น้อยลงนะครับ นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง อันที่สองคือ ทำให้เทสโทสเตอโรนเนี่ยไปจับกับตัวรับที่อยู่ตามตำแหน่งต่างๆของร่างกายเนี่ยนะครับ ลดลง นะครับ ก็ทำให้สิวลดลง เหตุผลที่สามคือทำให้ตัวเทสโทสเตอโรนนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน น้อยลง นะครับ ซึ่งตัวไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็นตัว ที่ออกฤทธิ์ได้แรงกว่าเทสโทสเตอโรนปกติซะอีกนะครับ นี่คือสามเหตุผลใหญ่ๆ อย่างไรก็ดีนะครับ อย่างไรก็ดี ตัว ยาคุมกำเนิดเนี่ยนะครับ ตัวที่มีเขาเรียกว่าอะไร อย.ของสหรัฐอเมริกานะครับ ยู เอส เอฟ ดี เอ บอกแล้วว่ามีประสิทธิภาพดี มีงานศึกษาวิจัยดีๆเนี่ยนะครับ มีอยู่แค่สี่ยี่ห้อเท่านั้นเองนะครับ มีอยู่แค่สี่ยี่ห้อเท่านั้นเอง นะครับซึ่งหมอจะไม่ไม่มาพูดในวันนี้นะครับแต่ละยี่ห้อก็จะมีตัวเอสโตรเจนแล้วก็ตัวของโปรเจสตินที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่านี่คือสามเหตุผลใหญ่ๆเนาะว่าทำไมยาเม็ดคุมกำเนิดของเราถึงสามารถรักษาสิวได้นะครับผมก็วันนี้ขอ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ